สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เป็นสรุปเหตุการณ์ที่ผมประสบพบเจอมาจากการเล่นแล็กในช่วงกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งกิจครบรอบเนี่ยถือเป็นอีเวนต์ใหญ่ยาวที่ชาว Ragnarok เนี่ยรอคอยเลยนะครับเพราะไหนๆก็เป็นการเฉลิมฉลองทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษนะครับทั้งกิจกรรมพิเศษไอเทมพิเศษหรือ option พิเศษอะไรก็ว่าไปไปอ่านได้ที่หน้าเว็บเกมเขาโดยกิจกรรมนี้นะครับมีเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าพอดีช่วงนั้นเนี่ยผมติดภารกิจหลายอย่างก็เลยยังไม่ได้ไปลองสัมผัสเลยปรากฏว่าเป็นโชคดีของผมเหลือเกินที่มาเล่นในอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีอีเวนต์พิเศษเข้ามาเพิ่มอีกพอดีซึ่งถือเป็นพระเอกของงานเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยเนี่ยที่ผู้เล่นชอบมากๆนะครับนั่นก็คือกิจกรรม Sunken Tower Big Bum คือลือคูณ อี เอ็กซ์ พี แถมยังรีได้ไม่อั้นโดยจะขออธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับว่า dungeon Sunken Tower เนี่ยเป็น dungeon พิเศษนะครับที่เป็นหอคอยแบ่งเป็นชั้นๆให้เหล่าผู้กล้าเนี่ยพาปาร์ตี้ตะลุยลงไปเรื่อยๆแบบ speedrun เพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี เบิ่มๆโดยจะเป็น dungeon ที่ได้เลเวลขึ้นไวมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ dungeon นี้มันดีจัดขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขการลงนั่นก็คือถ้าลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็ต้องรอ cooldown อีกสามวันถึงจะลงได้อีกแต่การมาของอีเวนต์พิเศษนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถ reset cooldown นี้ด้วยการจ่าย Silver Wire ไปสิบดุลแล้วก็สามารถลงอีกรีอีกไปได้เรื่อยๆยันเลเวลตันสองร้อยห้าสิบไปเลยแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับช่วงอีเวนต์นี้ก็ยังมีการคูณ อี เอ็กซ์ พี ในหอคอยนี้ให้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้า ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสถานที่เก็บเลเวลที่รวดเร็วที่สุดประหนึ่งไปฝึกในห้องกาลเวลามาเลยทีเดียวจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากนะครับที่จะสร้างตัวละครมาลองเล่นอาชีพที่ตัวเองอยากเล่นหรือจะปั้นตัวขึ้นมาเล่นในช่วงนี้ผู้คนจำนวนมหาศาลนะครับจึงมารวมตัวกันที่ท่าเรืออัลเบอร์ตาโดยไม่ได้นัดหมายเพราะหมายเนี่ยมารออยู่ก่อนแล้วส่วนตัวผมเองก็ใช้วงล้อสวรรค์ในการกำหนดชะตากรรมอาชีพที่ตัวเองต้องเล่นนะครับโดยอาชีพแรกสุดที่ผมสุ่มได้นั่นก็คืออาชีพ ดี เค
รู้ไหมว่าดีเคคืออะไร
ดีเค เด็กโข่งเหรอ
มันขี่ยานพาหนะด้วยโดยในกิจกรรม ห้า ปีนี้นะครับเขาจะมีให้ลงทะเบียนล่วงหน้ารับของรางวัลแจกฟรีชุดใหญ่รวมถึงตั๋วจ้ำตัวละครให้ขึ้นเป็นคลาสสามเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ให้เราไปเก็บเลเวลนะครับพอเราเลเวลสองร้อยก็จะได้ไปเปลี่ยนคลาสสี่ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าใครที่มาลงทะเบียนไม่ทันนะครับคนที่มาทีหลังก็สามารถซื้อกล่องจ้ำตัวละครเอาได้ใน cash shop เช่นเดียวกันนะครับโดยจะซื้อได้สามกล่องด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่รู้ถึงความว้าวของดัน Sunken ผมก็ไปเก็บเลเวลกันใน map ปกติว่ามัน skill มันเท่แต่มันไม่สะใจเลยคุณผู้ชมมันฟันทีละมันฟันทีละตัวเลย โอ้โห Sonic Wave เว้ย
อ่าเรียบร้อยไป
Sonic Wave สิบเก้าล้านเลยเหรอ
แม็ก แม็กสามพ่วงถุง
เฮ้ย Rune Knight มันก็เก่งนี่คุณ
มันแรงมันแรงอยู่แต่มันยิงตัวเดียว
โอ้ เออใช่ไหมผมไม่ได้ดูผิดนะเนี่ยมันมัน Sonic Wave ทีสิบเก้าล้านเลยนะเออ อ่ะสี่ล้าน <laughs> damage คีไม่พอเหรอวะคีมีเจ็ดสิบห้าอ๋อ แต่ทีนี้ผ่านมาพักใหญ่ๆเนี่ยเวลมันขึ้นมานิดเดียวเราก็เลยว่าเออเราลองไปตั้งปาร์ตี้แล้วชวนคนดูไปลงดันซันเคนมั่งดีกว่า โดยประสบการณ์การเล่นวันแรกค่อนข้างกดดันนะครับเพราะว่าเราอยากจะพาทุกคนผ่านแต่ละชั้นไปไวๆเพื่อจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ขาดการวางแผนที่ดีทำให้แต่ละชั้นเนี่ยค่อนข้างเสียเวลานะครับไหนจะมีมอนตกค้างต้องย้อนกลับไปจัดการหรือว่าคนในตี้ที่บางคนก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงดีบางคนไม่รู้ว่าต้องคุยกับวาร์ปเพื่อรับโบนัส อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทำให้ลงเนี่ยค่อนข้างช้าแต่ว่า ถึงแม้จะช้าแต่ อี เอ็กซ์ พี ก็ยังได้เยอะมากๆอยู่ดีนะครับลงไปเพียงแค่สองครั้งนี่ก็เกือบจะเลเวลสองร้อยแล้วที่เหลือก็คือเราไปทำ quest ล่า monster หรือว่าไปเก็บเลเวลตาม map ต่างๆนะครับจนเลเวลสองร้อยพอดีแล้วก็ไปสอบเป็น Dragon Knight นะครับเปลี่ยนเป็นคลาสสี่อย่างสวยงาม เจ้าต้องได้รับการยอมรับจากกลุ่มเผ่ามังกรมากกว่าสองกลุ่มเพื่อร่วมเป็นเพื่อนร่วมทางกับเรา แต่เอาละใส่พลังมังกรแล้วครับอู้ประทับใจอยู่นะครับ quest เปลี่ยน Dragon Knight นี่โอ้โหเป็นอาชีพสุดเท่ เจ๋ว ต่อมาในวันที่สองนะครับวงล้ออาชีพที่ผมหมุนได้นั่นก็คืออาชีพนักเต้น To where dance กระจาย <laughs> โอเค โอเค
เฮ้ยดีนะมีถุง
มีถุง เป็นสายอาชีพที่มี buff ทรงคุณค่ามากมายให้เพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับรวมไปถึง skill ทีเด็ดอย่าง buff เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี รอบนี้เราได้ประสบการณ์จากวันแรกแล้วว่าโผล่มาเนี่ยก็ไปลงดันซันเคนเลยดีกว่า ด้านความเร็วของ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าในการลงรอบแรกเนี่ยจากเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็พุ่งขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และในการลง Sunken Tower ครั้งที่สองก็เลเวลทะลุสองร้อยไปตั้งแต่ชั้นที่สี่สิบนะครับถือว่าไวสุดๆไปเลย นี่หรือคือพลังแห่ง skill buff อี เอ็กซ์ พี ทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความไม่พร้อมในด้านสมองของผมที่ในตอนนั้นได้นอนไปแค่สองชั่วโมงนะครับแล้วก็ตื่นมาทำนู่นนี่นั่นแล้วตกเย็นเนี่ยเราก็ live stream แร็คเลยทำให้วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมหลงหลงลืมลืมรวมถึงทำอะไรเงอะงะตั้งแต่เก็บเลเวลไปยันเปลี่ยนอาชีพนะครับเหมือนสมองจะบอกเราว่า
ไม่ไหวแล้ว เราทรงตัวไม่ไหวแล้ว
และความตั้งหน้าตั้งตาเก็บเลเวลแบบหูตาแหกอย่างเดียวทำให้บรรยากาศมันไม่ค่อยสนุกนะครับอีกทั้งความนอนน้อยของเรามันส่งผลต่อภาวะทางอารมณ์ที่ผมไล่งับหูแชทรวมไปถึงคนในตี้ที่ไม่ยอมคุยกับวาร์ปนะครับแล้วทุกคนเนี่ยต้องมายืนรอซึ่งพอผ่านวันนั้นไปแล้วนะครับผมกลับมานั่งไตรตรองอืมถึงสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับผมเลยรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เราน้ำตาลตกแล้วโดดไล่งับหูแชทไปนะครับวันต่อมาเนี่ยผมจึงตัดสินใจบวชให้กิจห้าปีเพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดนะครับเพราะว่าเราสุ่มได้อาชีพพระพอดี ขอ damage ไม่น้อยกว่าบิ หรือถ้าจะส่องฮิตก็ให้รัวเท่าของกู <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ประโยค <laughs> ปรมาจารย์หยงชุนที่สอนวิชาหมัดมวยหยงชุนให้ผมแม่งลอยขึ้นมาเลย รวมถึงปัญหาที่เราพบเจอในดันซันเคนนะครับเราได้ลองไปศึกษาจากสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆแล้วก็ได้กลั่นกรองคำอธิบายที่จะทำให้คนที่เข้ามาในตี้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุดอันนี้เรามีบทเรียน บทเรียนจากพี่อ้วนมาให้ฟังนะครับผมในในส่วนตรงนี้ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
มาคุยกับวาร์ปด้วยครับผม
ครับ
มาคุยกับวาร์ปด้วย มันจะมีหนึ่งคนที่ไม่ยอมคุยกับวาร์ปอ่ะ มาคุยกับวาร์ปด้วยครับ อืม มึงไม่คุยกับวาร์ปแล้วมึงจะมาลงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์ กูไม่เข้าใจจริงๆ ไม่รู้ใครนะ ไม่รู้ใครนะครับ คือ คือคุยกับวาร์ปเนี่ยมัน มันสำคัญที่สุดนะ ผม ผมไม่อยากให้เสีย เสียตรงนี้ไป เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ของคุณน่ะมันจะได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เปอร์เลย เออ ยี่สิบถึงสามสิบ เปอร์ คุยแค่ครั้งเดียวอะครับ แล้วมันจะต้องรีบคุยเร็วๆ เพื่อที่จะให้ผ่านไปอีกชั้นหนึ่งเร็วๆ เข้าใจไหม
นั่นแหละครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนมันยังมายังไม่ยอมมาคุยเนี่ยครับมันก็จะขึ้นตัวหนังสือว่าเพื่อนยังไม่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะอะไรเงี้ยฮะปรากฏว่าการหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมนั้นนะผมคิดถูกนะครับวันนั้นเป็นการ live stream เล่น Ragnarok กับทุกๆคนที่สนุกที่สุดเลยนะครับมันสนุกตั้งแต่ได้อาชีพ Archbishop นี้แล้วล่ะเฮ้ยวันนี้ทำวันนี้ทำไมมีแต่คนบวชวะไอ้น็อตก็บวชไอ้ตั้มก็บวชเต็มยังครับยังครับแต่เราจะมีแต่เราจะมีแต่พระจริงๆเหรอ คุณแน่ใจนะว่าเราจะไปไหว
สงครามศักดิ์สิทธิ์
นี่แปดคนแปดคนแล้วมีแต่พระทั้งนั้นเลยนะ
แล้วเจอชั้นศักดิ์สิทธิ์นี่พี่ต้อมแบกเลยนะ
พาลาดินเอออืมเดี๋ยวเอากล่องมะละกอไปให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน
ไม่อีกตัวหนึ่งถ้ายังไม่ได้ลงภายในสามวันที่ผ่านมาก็ลงฟรีครับ
อ๋อเออมันก็ฟรีนี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใครไล่ Psychic Wave วะน่าโหดจัด
กูนี่แหละ
<laughs> มันต้องอย่างนี้
ความหวังของหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ
อ้าวเฮ้ยเดินหลงทางนี่ไง อนาคตสดใสแน่นอนครับผม
ทำไมเดินไม่ได้เอานั่งอยู่โอเค
เดินไม่ได้นั่งอยู่
ใช่ อนาคตสดใสแน่นอนครับเห็นสภาพแล้วมา จะได้เริ่มแล้วนะครับ
สวยสวยสวย
อย่าลืมกดคูณกันนะ
อ้าวโผล่มากูก็เจอมอน โผล่ฮะมอนเต็มไปด้วยมอนธาตุศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เอางี้เลยเหรอ
ว้า ว
เออ
ว้าวเลย
พี่น็อตพี่น็อตอ่ากด skill แอนคิเลียมันจะมีหินมาแล้วหินอันนั้นอ่ะมันจะทำให้มึงเปลี่ยนธาตุอโดรามัสตัวเองเป็นธาตุเป็นไร้ธาตุเป็นไร้ธาตุไม่
เออ แอนทีเลียเหรอ
โผล่มาก็เอาเลยนะ โอ้โห แม่งเอ้ยเต็มไปด้วยมอนธาตุศักดิ์สิทธิ์
<laughs> ชีวิต
รู้
ขอบคุณ
สดใส
เรื่อง
นะ
ตั้งแต่เริ่มมา
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ โอเค
ไม่ติดไม่ติดถ้าศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
เออเออว่ะไอ้ตั้มมันเจเนซิสเลอีกโอ
ถ้าศักดิ์สิทธิ์อีก้แล้วถ้าศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วโกเลมชิ้นเนี่ย
ย โอ้โหวันนี้
เออไว้ตีมือนะ
มันเป็นด่านทดสอบจิตใจแล้วเหรอเนี่ย
วันพระวันเจ้าอยู่ดีๆมาศักดิ์สิทธิ์หมดเลยได้ยังไงวะ
เออ
เนี่ยเอ้ยเนี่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 ย
ข้างหลังเนี่ยมัน
ไม่โดนเนี่ย
เออ
มันเลยแกแล้วทำ
ไม่โดนมันไม่ตาย
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเอามีคนล้มแป๊บนึง ใครชุบได้มั้งกูนี่ไง
ชุบได้หมดอะ โอเค
มันไม่ตาย
อ้าว over buffering นั่นใช่ตัว
อ่ะก็ไหนบอกว่าจะ
ไอ้ตั้ม
เอ้า
เตะออกก็ไม่เตะออกอ่ะ
เอา please พ่วงเข้ามาด้วยขอบคุณครับกินน้ำก่อน
ก็บอกจะเตะออกก็ไม่เตะ
ฉันผิดเองแกไม่ผิดหรอก ฉันมาสะเพร่าเอง
ทำไมกดออกให้หน่อยแล้วพี่ไม่รู้
อ๋อก็นึกว่าเอาออกไปแล้ว
กูสงสารคนที่เขารอเข้าตี้แล้วเกิน
ถ้าศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
โอ้โหแล้วสายมีให้เยอะตั้งแยะแม่งเกเนซิสเลด้วยกูลืมนึกเรื่องนี้ไปว่าถ้าเราศักดิ์สิทธิ์กันหมด แล้วใครจะลบหลู่เราวะเออ แม่งเอ้ย
นั่นแหละสิ
กู เอามิดเข้าไป
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
อ๋อกูเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุแล้วเดี๋ยวน่าจะบอกมันมีธาตุวิญญาณอีก กูก็ยิงธาตุวิญญาณไม่โดน
ใช่ใช่ไอ้ท่าวิญญาณก็บ่อย
อ๋อ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์บวกวิญญาณ what the hell
ใช่
เออเออผิดที่ผมเองเมื่อกี้ก็ไม่ยอมเช็คดูว่าตัวดูดไอ้ตั้มเอาออกหรือยัง กูก็ คนเขาก็รอเข้าตี้อันนั้นกูก็ไม่รู้อีกอ๋อกู ชิต
ก็ดูว่าให้เอาเข้ามาก็ดูว่าให้เอาเข้ามา
มันผิดไหม ไม่ กูนี่แหละผิดเอง
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวผมออกให้ผมก็พูดอยู่
เดี๋ยวผมออกให้ก็ออกสิโอ้ยไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้ว
แต่แค่ว่าไอ้ที่เรามีปัญหากันอ่ะเพราะว่ามอนมันลังท้ายแล้วผมพยายามฆ่ามันไม่ตายแล้วมันเดินไปถุยฐาน
โอ้ ใช่แล้วมันเป็นมอนศักดิ์สิทธิ์ใช่มึงก็ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวอยู่แล้วล่ะเข้าใจเอ้ยเดี๋ยวนะ
เออ แล้วผมก็เรียก
ไอ้นี่ไอ้ inspiration มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน Genesis Ray เป็นธาตุเป็นไร้ธาตุได้นี่
ใช้อยู่ใช้ตลอด
อ้าว
มันน่าจะโดนท่าวิญญาณหรือเปล่าทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
มันยังฆ่าตัวผมอยู่เลยเนี่ยสองตัวเนี่ยไอ้ผมทำไงวะไอ้ผมทำไงวะ
ตีนี้พัง โอ้ ย
งั้นก็บ๊อบบี้
ฉันรักนายทุกคน
เราก็รักนายเราก็รักนายว่ะ
คือว่าฉันฉันรู้สึกเหงามาก แล้วฉันก็ได้พบกับอามาโด
โอเค
อุบาลเลยเมื่อกี้เนี่ยคนไม่กดอะ
มาคุยกับว้าไวๆนะครับ อันนี้เราเห็นตัวอย่างแล้วว่าเดี๋ยววันนัดเล่นกันไม่ควรเลือกอาชีพซ้ำกันกูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นอ่ะไอหานี่เป็นธาตุวิญญาณอีกใช่ไหมโอเคพอกูเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุมา กูก็เจอมอนธาตุวิญญาณกูก็ยิงไม่โดนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วถ้ากูไม่เปลี่ยนเพื่อนกูก็ฆ่ามอนที่ไม่ใช่ ไม่ได้อีก
ไม่ได้
อ่า
ผมบอกตรงตอนเนี้ย ผมเหนื่อยมาก
วูซา วูซา
<laughs>
คือจะ
วูซา
ไรธาตุ
ยิงวิญญาณไม่เข้าใช่ไหม
เอ้ย
ไอ้ชั้นเขียวนี่หว่า
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยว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 เป็นธาตุธาตุศักดิ์สิทธิ์มึงจะไม่กดใช่ไหมถ้าไม่กดกูไปเลยนะอะ
พระเจ้าส่งแกมาทดสอบฉันแต่ว่า แกทำร้ายจิตใจฉันไม่ได้
อ่าเดี๋ยวธาตุศักดิ์สิทธิ์ผมให้ผมให้คนผมให้คนใช้ skill ไร้ธาตุจัดการแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมยิงพวกมอนธรรมดาแล้วกันเออแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนไปแล้วกันอ๋อเขียวโอเคครับนี่เดี๋ยวผมจะรีบ
เคลียร์หลังแล้วกระดึ๊บไปข้างหน้า
เดี๋ยวอ่ะ อันนี้ผมเคลียร์หลังแล้วทุกคนไปรอที่ประตูไปรอที่วาร์ปได้เลยครับไป
ชุดหน้าเลยโอเค
เอ้ยพี่น็อตผมตายพี่น็อตช่วยชุบหน่อย
รอที่วาร์ปเลย
อะ
ฮะ
ผมตาย ขณะนอนอยู่เนี่ย
โอ้ย โอเคที่ลงกับ stream เพราะสนุกดีนี่แหละครับคุณสนุกผมก็ดีใจครับเป็นกำลังใจเพิ่มขึ้นนะฮะโอเค
ด่าแข็งแรง
คนอยากได้แบบนี้มันจะได้เป็นคอนเทนต์ให้เขาบันเทิงกันใช่ป่ะ เพราะถ้าแบบลงแบบราบลื่นก็จะไม่มีอะไรไหวไหมไหวไหม
ตายละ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 เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตัวแรง
แล้วใครแม่งไม่เตือนวะอย่าให้กูรู้นะไอ้เนี่ยผมไม่พาผมไม่ลากคุณแล้ว
มอนไม่ตายมอนไม่ตาย
ผมไม่ลากตัวคุณแล้วไอ้ นี่ฮิคารุอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่ลากตัวคุณแล้ว
จริงเหรออย่าบอกนะว่าแค่กดเดินตามไม่เฉยไม่แต่เขาอาจจะไม่ทำอย่างแต่ถ้ากดแค่กดแบบเดิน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 ตามแล้วปล่อยจอไว้เฉยโอ้โหช่วยกดคลิกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แม่มันก็
เมื่อกี้เขาหยุดทำอะไรไม่รู้
โอ้ยกูแล้วแล้วแม่งต้องหยุดทุกชั้นที่เป็นชั้นเขียวด้วยนะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยเขาหยุดจริงๆ
เป็นไง เราจะไม่ลืมความ
มันยังบกยังไงบ้านความนุ่มฟูได้อีกวะ
เราจะ เราจะไม่ลืมความสุภาพ
นึกว่าจะแก้ตัววันนี้มึงก็ไม่นุ่มเท่าไหร่เลย
มัน
เราจะไม่
เนี่ยผมกดเดินตามเจ๊เกตแล้วเนี่ย
เปิดหัวแล้วมันก็ลูบหัวเฉยเลยวะ
เราจะไม่ลืมความสุภาพ <laughs> เนี่ยบอกไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดอ๋อโอเค เราเรายังไม่ลืมความสุภาพนะฮะ
เอ้า
ทันปะเนี่ยชั้นนี้เนี่ย
อีกนาทีเดียวเอ้ย
แหม
ชั้นหน้าเอ้ยเออชั้นนี้เพื่อเพื่อโบนัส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 
เฮ้ยมันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิดกบินเพิ่งเกิดช่วยด้วยข้างหลัง
โอเคโอเคได้เลย เพื่อโบนัสเพื่อโบนัสเพื่อโบนัส โอเค
เอ๊ะ
ไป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 หมดยังไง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 
กดอะไรทีได้ปล่อยแม่งตายแม่งกันอ่ะ กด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 
กูได้กู
หมดแล้ว
กดกดกด
ได้กูได้
ได้โบนัสอย่างน้อยอย่างน้อยก็มีโบนัสฮะโอเคชั้นหน้าหมดเวลาพอดีแต่เราก็ได้โบนัสนะครับ
ทันเปล่าเร็ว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 
โอเคครับอีกสองคนยังไม่กดนะครับเย่หมดเวลาอย่างน้อยก็ได้ทันพอดีนะฮะแปดสิบเท่าไหร่ชั้นเมื่อกี้
เรียบร้อยหมด แปดสิบเอ็ดครับผมร้อยแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดชั้นก็โอเคครับไม่แย่นะฮะถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับดันเจียนที่สุ่มได้มอนที่เต็มไปด้วยธาตุศักดิ์สิทธิ์
โอ้
อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอโทษ
ขอโทษขอโทษอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ
ไอ้
รอบนี้ก็จะไม่ไม่รีบมากแต่ก็ขอให้แบบสองร้อยไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องลำบาก
เรียบร้อย
สนุกจริงๆเลยโอ้ยแสดงว่าคนดูได้ความสุขแล้วก็ดีใจแล้วฮะ
คนดูสุขเราทุกข์ทุกข์
เจ๋ว
ครับผม เฮ้ยถ้างั้นให้ ให้แบงค์อยู่ช่วยแนวหลังด้วยได้ไหมวะน่ะ
มาแล้ว
กูก็ยืนอยู่ กูก็ยืนอยู่แนวหลังนะ
อ้าวจริงเหรอ
อืมเฮ้ยโอ้นี่ไงมัมมี่ตัวดำๆ
ใช่ แต่พอกูแต่พอกูคิดว่ามันเคลียร์เสร็จหมดแล้วแล้วพอกูขยับตัวปุ๊บไอ้ตั้มไอ้ตั้มก็เฮ้ยเหลือมันอยู่ตัวหนึ่ง กูก็ต้องเดินวกกลับมา
เนี่ยมัน
เออ
ที่มันเกิดช้า
เหลืออย่างเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
ไง
เออมันเพิ่งเกิดแบบซอกหินนะพี่อยู่ดีๆมันงอก
เห็นปะ
ไม่คือเดี๋ยว
มาจากซอกหินนะ
หวานมันเกิดช้า
อ่า มันจะมีตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะว่าถึงชั้นไหนแล้วอันนั้นนะคือมอนเกิดครบหมดแล้ว
ไหนอะ ตัวอะไรอะเอ้าไหนวะ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเดี๋ยวพี่จะบอกเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมีตัวหนังสือขึ้นอ่ะอันนั้นคือมอนเกิดครบหมดแล้วไม่แล้วคราวนี้มอนมึงเกิดช้าขนาดนี้เป็นเออเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ครบแล้วอ่ะ
เออ ไม่แล้วถ้าเกิดช้าขนาดนี้อำเภอเขาจะว่าไงวะมึงไปแจ้งเกิดตอนอายุหกขวบแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
ชนะเอ
โอเค
บี ผมหน่อยก็ยังดีนะ เอ บี ให้ทีมอ่ะอันต่อไปอะ
ผมโอราโจโอราโชมอนดัสตุส
เฮ้ยมัน เอ บี หมู่ไม่ใช่เหรอทำไม A โอ้โห B อย่างเดียวกูเหลือเชื่อจริง
มันมี เอ บี หมู่นะเพื่อน
ๆเออ
skill
มี A สามแล้วก็ B สามอ่ะมัน A B หมู่
มันชื่อ skill แคนโตดิแคนดิแคนดิบริสติดิดิดัสอะเพื่อน
เออ
เออมันเป็น skill เอบีหมู่
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรน็อตมันเล่นบิชอปเหรอ
อ่า ใช่มันเล่นอาร์บิช็อปมาโดยตลอดเพื่อน
อืม แล้วเขาไม่ เอ บี เลยเนี่ยดูดิไม่มีใคร เอ บี เลย
โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว buff ให้เดี๋ยว buff ให้ อ่า
ใช่แม้แต่ เอ บี ก็ไม่
เอ่อมากดด้วยนะ
เอ บีผมก็
เนี่ยเหรอ
ครับ
งงเหมือนกัน
อันนี้
มา
ใช่ครับพี่
อันนี้ไม่ใช่เอนี่หว่า
มากดด้วยนะครับ
เออทั้ง A ทั้ง B
มีอีกสองคนไม่กดนะครับ
ไปเถอะไปกดเถอะไปเฮ้ย แม่ง เออไม่ต้องกดแม่งอะไปเถอะ
อ่าคุยกันข้างนอกมันเดินมาได้ไม่ใช่เหรอวะ
เอา
เดิน
อ้าว
เรียบร้อยแล้ว
มาด้วยดิ
ไอ้
โอเค
กี้แม่งมัวอะไรโอ้โหกูลืมรับเลย
ไม่ได้ลืม
ไม่คือแล้วระหว่างมึงคุยกับไอ้ตั้มอ่ะ
ไปเถอะให้ไปเลยเออ
มึงคุยกันในโลกแห่งความ
เมื่อกี้กูรู้ว่าเป็นชั้นเขียว
คุยกันในโลกแห่งความจริงตัวละครในเกมเคลื่อนไหวได้นะเว้ย นึกว่าแบบแม่งยืนหา skill
ไอ้กูก็เคลื่อนไหวอยู่กู เอ บี ให้ตั้มไอ้ตั้มก็ยืนดูตั้มก็ยืนดูกู เอ บี อยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ไอผมบอกว่าผมไม่เอาแล้วเออทำแล้วก็ทำเถอะ
เดี๋ยวไป เอบี เดี๋ยวไป เอ บี normal เออพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจก็ได้เออ
เท่าไหนเท่านั้นไม่เอาแล้วพอเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูคอย
ไม่ต้องมาคาดหวังกู
buff
เอ บี นะตั้มเอ้ยกูเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวกูคอย buff ให้เพื่อนด้วยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะกูก็ up skill buff มาไม่เป็นไร
ไม่ต้องคาดหวังว่ากูจะ เอ บี เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
โอเค
เออไม่เอาอะไรแล้วผมไม่เอาอะไรแล้วเดี๋ยวผมผมเดินอย่างเดียวแล้วผมโอเค
ยังไงนะ
เออเออเออ
ผมพอเข้าใจแล้วเออแต่ที่เหลือก็ทำอะไรกันเองแล้วกัน
อ้าวเสือกดราม่าใส่กูอีก
นี่อันนี้เป็นความสนุกที่คนดูคาดหวังเพราะว่าคุยกับไอ้น็อตไว้แล้วเตรียมคอนเทนต์ไว้ว่าเนี่ยกูว่าสนุกแน่เลยถ้าเราเล่นบิกันทั้งคู่เนี่ยมึงกับกูเออ
แน่นอน
อันนี้เราคาดหวังว่า
แน่นอน
เออ
เหลือเชื่อเลย
แล้วมึงก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
เออกูว่าแล้ว
พี่
ไอ้บินี่มันมี
เออ
เอ บี หมู่ยังนะ
มีมีมี
มีแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมทักไงแล้วเขาอีเอาเอาบีแบบเล็งเป้าใส่ผม
เอาแล้วมันก็เอางั้นแสดงว่ามันก็ต้องมีไอ้ skill K ด้วยด้วยใช่ไหมแต่น็อตไม่คิดจะ K ด้วยให้ให้เลยใช่ปะ
มีมีมี ไม่มีไม่มี
เคกูไม่ได้อัพไว้ดิไคลี่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่เออนั่นแหละแต่ช่างมันเถอะพี่กดไม่กดก็เรื่องพี่
ไม่ อ่ะอันนี้อันอันนี้อันนี้เป็นเคหมู่ที่อันนี้เดี๋ยวกูใช้ให้เพราะว่ากูอัพมามันจะเป็น
เออ
skill เคหมู่ให้เพื่อน กันตีได้นิดนึง
เขาถึงขั้นกับแบบกดกดบีเล็งเป้าเลเวลสิบใส่ผมเมื่อกี้ผมเลยแบบ
ใช่ไงกูทำอย่างนั้น
นั่นแหละผมแบบหมดคำพูดเลย
ไม่เอ้ยก็มันเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่ามี skill หมู่แล้วเออ
จะเล่นทำนี้
มึงอย่าลืมเติมมึงอย่าลืมเติมคำสุภาพ ต่อท้ายด้วย
นั่นแหละนั่นแหละที่ผมแบบ
มอนยังไม่ตายเหรอครับเออ
ไม่ตาย
เดี๋ยวไปเข้าไปซ้ำ
แม่ง ในใจเมื่อกี้เนี่ย
กูอยากเล่นเนี่ยทำไมอ่ะกูอยากว่าอโดอโดอย่างเดียว
คำในใจผมเลยพี่
ดีดีแล้วเพื่อน
อโดแบบไม่มีสมองอ่ะ
ได้ได้ได้
มันติดปุ๊บพอยเหลือกูไม่อัพหาอะไรแล้วตอนเนี้ยเออ
เอ้ย ไม่อะกูหมายถึงพวกสายเวทที่เดินนำหน้ามาอ่าเหนื่อยหน่อยนะครับ
ครับ
เออ
โกจิโซซามาเดชิตะโอเค
แต่ผม buff ดีให้ทุกคนเว้ยขนาดบัฟดีฟยังโดนแรงนะ
เฮ้ยแต่มันก็เป็นด่านมันก็เป็นด่านทดสอบนะฝึกฝนการเล่นการเล่นบิชอปเราให้มันคล่องตัวขึ้นไงว่าเออก็บู๊ด้วย buff ด้วย buff เพื่อนไปด้วยคอยดูเพื่อนไปด้วย support
รอบนี้จะสองร้อยพอดีไหม
ไม่แน่ใจแต่คิดว่านะถ้าพวกถ้าพวกเราพยายามน่าจะได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเออนี่ไงเพื่อนเราก็ไปเปลี่ยนคาคาร์ดินาลกันคู่เลยนี่แล้วก็สนุกตลอด
แต่คิดว่าถ้า
เออ
ถ้าพยายามกันทุกภาคส่วนอ่ะก็ก็น่าจะได้แหละ เออ แบบไอ้ damage damage ก็แบบช่วยๆแล้วก็แบบไอ้
นี่ไง
buff ก็ช่วยแบบช่วยๆกันอะไรเงี้ยก็พอได้แบบให้มันแบบไปเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบ
เออ
เออ
คิดโง่ๆอะไรเงี้ยก็น่าจะไม่ได้อ่ะกูกูดูแล้ว
เดี๋ยว
ได้ยังไงก็ได้เพราะคนอื่นเขาแบกกูยืนเฉยๆยังได้เลย
สอง สอง เนี่ย ดูเขาคิดถึงฮะ
ไม่ถ้ายืนแล้วจะมาทำอะไรอ่ะ
จะยืนเฉยๆนะเขาจะยืนเฉย
ก็ไม่ต้องเล่นดิ
กูมารับ อี เอ็กซ์ พี ไง
อ๋อ
ไม่
ๆอ๋อมารับ อี เอ็กซ์ พี ครับ
ไม่ต้องเล่นถ้างั้นน่ะนอนถอกไปก็ได้ถ้างั้นน่ะ
มึงรู้ไหมว่าสองวันที่ผ่านมานี่คนดูเขาถึงได้คิดถึงมึงขนาดนั้นว่าพี่แบงค์ไปไหนพี่แบงค์ไปไหนเนี่ยเออเขาถามหาอยู่ ถามนี่นี่สาเหตุที่เขาถามหาพี่แบงค์กันเนี่ย
โอ้ ขอให้ตอนเขาไปเปลี่ยนอาชีพแล้วโดน Dark Lord กระทืบตายแล้ว quest แม่งล่ม
เอ้ยมันไม่ขนาดนั้นโอ้โห ไปเปลี่ยนด้วยกันอันนี้สนุกนะเพื่อนไม่เหงาเลยอันนี้ดีว่ะพูดถึง
เจอกัน
เออไปไปแย่งกันเข้าห้องนะ
อันเอออันนี้ เอออันนี้คือข้อดีอย่างการที่ไปเปลี่ยนกับเพื่อน คนนี้แหละที่รอคอยนะ ดีครับได้
เงี้ยน
อันนี้นะมีอีกหนึ่งคนไม่กดนะครับผม กูข้ามเลยนะฮะเพราะว่าหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ต้องมีอีกหนึ่งคนที่ไม่ยอมกดมะละกอนะครับ เอ้ยไม่ กด
มะละกออะไรวะเนี่ย
กดวาร์ปกดวาร์ป
กดมะละกอ
กดมะละกอกูมา
อ๋อครับ
กดมะละกอเฉย
เรามะละกอมากดอะ
เอามะละกอมากดในนี้ทำไมวะเนี่ยรวยรวยจัด
แปลกๆเลย
ด้วยกัน
เอามาฟลัดแบบเงิน
เอามาเอามาตอกตำส้มตำแน่เลยกูว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ย้ายชั้นทีกดทีหนึ่งเหรออะไรเงี้ย
เออ เออโอ้โหอะไรจะฟลัดมะละกอนะครับ
เดี๋ยวทำไมกดมันมีแค่ A วะ skill เนี้ยไอคอนทูแคนดีดัก
ขวาสุดมันมีขวาสุดอีก
อัน อ่ะอ่ามันแยกกันเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดกดคลิกเดียวแล้ว
เออ
ทำไม
ได้ครับ
มึงคิดว่ามึงคิดว่า skill เดียวมันจะไล่ให้ครบเลยเหรอ A B
เออ
มึงเล่นแล็กมากี่
เออ เอ้ยไม่หายเลยว่ะ
ถึงก็ไม่ตัดเลย
พอ ถึงก็ไม่ตัดเลยอะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว
เสียงหายเมื่อกี้เสียงหาย
ขออีกรอบขออีกรอบเออ
หมายถึงว่ามึงเล่นแล็กมากี่ปีเนี่ย
ยี่สิบสามปี
ไอ้เล่นดีไง
พี่น็อตเออแต่พี่น็อตเพิ่งเคยเล่นบี
แล้วก็ไม่ศึกษามาก่อนด้วยนะ
ก็ถือว่าคราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ dungeon ที่สุ่มได้ monster ที่เต็มไปด้วยธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับดีกว่ารอบที่แล้วแต่
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้
เดี๋ยวคนดูบอกคราวหลังมึงไม่ต้องชวนอีกนะเออไม่ใช่
<laughs>
เออเอาเฮ้ย
เราไปเปลี่ยนคาร์ดินามาดีกว่าพี่
หนึ่งร้อยพอดีว่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาจะให้เราไปสวดภาวนาที่ถ้ำพายอนชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวมึงตามมา ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงจะมีหนังสือปกขาวให้เราอ่าน แล้วเราก็มายืนซีดอู้เราก็มายืนอ่านนวลนางอยู่ตรงนี้เราก็อ่านไปแล้วทีนี้มันก็จะบอกว่า เล่มต่อไปอาจื้อสวรรค์ลำไรติดตามอ่านต่อที่ออกดันเจียน ว่าหลังจากนั้นแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุด ลึกล้ำเหนือเหลือกำหนด
สาครก็มา
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยว ที่เลี้ยวรถ
อย่าเลี้ยวผิดนะครับไม่งั้นโดนใบสั่งด้วย
เออถ้าเลี้ยวผิดปุ๊บนี่เปลืองน้ำมันนะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ไปที่โบสถ์เซนต์แอบบี้หวดหน้าอะไรโจเอลอะไรสักอย่างใช่ป่ะเออนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอันนี้แทบไม่ต้องเปิดบทสรุปดูเลยเนี่ยแผ่นอันเนี้ยลาด
อ๋อ
ออเล่าแพนทอมเคปเนี่ยต้องเข้าไป ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นปีศาจที่ดุร้ายมาก ดังนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเพื่อนผมจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเจ้าตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยอ่ะไม่เชื่อคุณดูนะมันอึดมากเห็นปะทีเดียวนี่มันโดนทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้นไม่ได้เลยนะครับ ตาย
เรายืนเฉยๆใช่ไหม
ยืนเฉยๆเดี๋ยวมันจะหมดสมรรถภาพตายไปเองแล้วเขาก็จะบอกว่า
<laughs> กะแล้ว
เออแล้วเขาจะบอกว่าเมื่อเขือเผาไม่ใช่เรื่องตลกพอผ่านไปสามสิบวิมันจะหมดสมรรถภาพไปเอง แล้วก็จะบอกว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับรับประทานซิงค์และวิตามินซี ไม่งั้นจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนอาชีพเลย เวฟเป็นคาร์ดินัลแล้วครับโอ้โห เป็นหนึ่งในอาชีพที่เปลี่ยนอาชีพได้
ยืนไม่นานนี่หว่ายืนแค่สามสิบวิเองเหรอ
สามสิบวิ แล้วก็เรียบร้อยเป็นคาร์ดินัลแล้ว
แบงค์ไปรีรีดันรอเลยเพื่อน
ไปด้วยอ่าผม งั้นผมชวนมั่วเลยนะนี่ใครกดรับทันถ้ากดรับไม่ทันตี้เต็มอันนี้เอออ่ะมาครบแล้วลุยเลยนะหนึ่งสองสามไปเลยลุย อย่าบอกนะว่ารอบเดี๋ยวนะรอบนี้ก็ธาตุวิญญาณเอ้ยรอบนี้ก็ธาตุศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วหรอมันอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ยกูเปลี่ยนหัวเราควรเปลี่ยนหัวตี้ไหมถ้าอย่างนั้น
ตอนนี้ผมได้สองถาดแล้ว
มันจะรักค่าศักดิ์สิทธิ์เป็นไอ้ขนาดนั้น
แต่รอบนี้ผมได้สองธาตุอะไรเงี้ยก็คือ inspire ของเจเนซิสเป็นธาตุปกติแล้วก็คอสเลนเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ไง
เออ อันนี้คือธาตุศักดิ์สิทธิ์มาสามรอบสามรอบแล้วนะ
ก็ชิลหน่อย
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ว่าอาถรรพ์อยู่ที่หัวตี้ปะวะถ้างั้นอาร์บิเทียมก็เปล่าประโยชน์ถ้ามีมอนธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็จะขึ้นมิดมิดอย่างนั้นนะ วันนี้กูเจอมอนศักดิ์สิทธิ์ทั้งวันแล้วนะ
จริงวันพระไงวันพระไง
อะไรวะ อ้ายมิสมิ กูกูไม่ไหวเร็วนะ เป็นเดี่ยว
ไม่ไหวแล
เออ้
ว
เดี่ยวเดี่ยวเก้าหรือเดี่ยวสิกูไม่ไหวเร็วนะ มาคุยเดี๋ยวมาคุยกับวับด้วยนะ
เฮ้ยร้อยยี่สิบห้าสองร้อยยี่สิบห้าแล้วเพื่อน
เดี๋ยวมาคุยกับวับด้วยนะ อาจจะอัพอาจอาจจะอัพ skill อยู่หรือเปล่านะอาจจะอัพหรือเปล่า
เออใครไม่คุยวะ อ่ะออกมาแล้วใครอ่ะเนี่ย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 ขึ้นเนี่ย
อ้าวหลุดเหรอ
มีคนออกเข้าใหม่เนี่ยน่าขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นก็อย่าลืมมาคุยอัลต้าเมจิกอ๋อซอตี้เราเมื่อกี้หลุดหรือเปล่าอ๋อหรือที่บอกว่าไฟดับวะที่บอกว่าสังหรณ์ใจว่ากูจะไฟดับวันนี้
อ่านี่มา
ไฟดับตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยแหละ
ทำไมสังหรณ์แม่นยังวะสังหรณ์แม่นจัด เออกูจำได้ก็จะว่าพิมพ์อยู่ อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอโอ้ได้สองร้อยยี่สิบหกนะครับอันนี้ถือว่า
เอ้าหมดเวลา เออได้สองร้อยยี่สิบหกกับจ็อบสี่สองพอดีอัพรูเบรกครับผม
ก็ ช้านิดหน่อย เดี๋ยวผมสร้างแล้วเดี๋ยวไปเลยนะโอเคทุกคนอ้าวแล้วปีกมันเออได้ยังได้ปีกแล้วเนาะโอเค
อ่าฮะ
โอเคครับไปเลย เอาประตูเปิดลูกอย่าเพิ่งเปิดลูกถุงทองมาเปิดประตูพ่อกำลังเล่นอยู่ลูก วันนี้พลังแห่งความมืดเข้มข้นมากเป็นพิเศษโอ้ชอบเลยเออวันของกูมาถึงแล้ว
มา
มึงมาเลยวันของกูมาแล้ว
เวลคัม
ถุงทองลูกอย่ากวนลูก ป้ากำลังจะเฉิดฉายแล้วลูกโอ้โห
<laughs> ป้าจะเฉิด
ธาตุความมืด
ฮัลโหลเวลคัม
ฉายถุงทอง
ความมืดมาแล้วลูก
อย่าขัดป้า
ไม่มันต้องอย่างนี้สิครับโอ้วันนี้มีความสุขจริงครับอ่านการ์ตูนก็มีความสุขฮะเล่นเกมก็มีความสุข
เกมก็มีความสุขค่ะ
สมกับที่บวชให้แร็คนาร็อก <laughs> สมกับที่บวชให้กิจห้าปีโอ้นี่สุดยอดเลยทุกคน ถือว่าให้อภัยได้
ถ้าศักดิ์สิทธิ์แม่งทุกตานี่
เออกูโดนมาสามรอบแล้วเออครั้งที่สี่ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควรเออ
หงุดหงิดแล้ว
ให้กูได้เฉิดฉายบ้าง โหแล้วซอคอยโยน เอ พี ให้เรื่อยๆเลยอ่ะคุณนี่ แม่งทำไมคุณเป็นคนดีขนาดนี้วะปีกได้ตลอดเลย โอ้โหติดปีกติดปีกผมมีบุญเหลือเกินครับทุกคนทำไมผมเจอคน
เกินเหลือเกิน
เออทำไมผมถึงเจอคนดูที่ดีขนาดพวกคุณวะเนี่ย
เปิดโดนเลย
ผมทำบุญมาด้วยอะไรวะเนี่ยดีจังแม้แต่พี่น็อตตอนนี้ก็คือเข้าโหมดเอาจริงเต็มสูบเนี่ยฮะมันเดินไปแถวหน้าแล้วมันก็กวาดมอนเนี่ยเออ
ของคุณเล่นเต็มสูบ
เนี่ยโอ้โห เพื่อนกูมันเล่นเอาจริงเอาจังเป็นครั้งแรกในชีวิตตลอดยี่สิบสามปีที่ผ่านมา กูดีใจมาก
มึงก็พูดไป
กูดีใจจริงๆ
นี่ก็สีเฟือชมอีก
เออ
เออนี่ก็ตีก็ชมไปเรื่อย
คืออันเนี้ยคือคือไม่ต้องไปสั่งหรือไม่ต้องไปขออะไรมันคือแบบให้แบบเออเดินหน้ากวาด monster ไปแล้วก็แบบมันวาง skill ดักตรงจุดมอนอะไรอย่างเงี้ยแม่งทำให้หมดเว้ยเพราะเมื่อกี้กูเห็นมึงก็ใช้ Jupiter Thunderstorm ให้ตลอดเออเนี่ยเดี๋ยวพอกูชมปุ๊บเดี๋ยวแม่งแกล้งแล้วกูว่า เนี่ย
<laughs> ไอ้นี่เหมือนรู้อีกแล้ว
พอไม่ต้อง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  นี่มันคือพลังแห่งความทีมเวิร์กนี่ว่ะ เออ
ใช่แล้วดีมทีม
ยอดเลย เออไหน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 
เจ๊เกตตายเจ๊เกตตายมาเร็ว
ลุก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 เออจิกจิกหัวเจ๊เกดแล้วลากมาเดินจิกหัวเดินจิกหัวเจ๊เกดแล้วเดินมา
จิกหัวขึ้นมา
เออเวลานี้เขาไม่ตายกันแล้วอ๋อไม่ใช่ เออ spam skill มันเกินลืมปั๊ม ไอเราก็ชอบมากเลยไอตัวที่มีประโยชน์กับตี้อะไรแบบนี้ด้วยนี่ดี
เฮ้ยเอา
ลุกขึ้นมามึงห้ามพัก
<laughs>
รวดเร็วลง
เอาเฉย
รีบจัด
เดี๋ยวมัน นอนไม่ได้
ห้ามมาห้ามนะห้ามเอานะ
ห้ามนอน เออห้ามนอน
มึงห้ามอู้นะจิกกูขึ้นมาเลย
เฮ้ยผมชอบ skill Chain Reaction Shot มากเลยแม่งเท่ชิบหายเลยของ Abyss Chaser เนี่ยอาชีพนี้มันเจ๋งจริงๆว่ะ หลังจากช่วงเลเวลสองร้อยยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับนี่เราได้เหล่าวีรบุรุษมากมายมาเข้าร่วมตี้แบบรู้งานแถมยังโหดจัดอีกทั้งยังหลุดพ้นจากมอนท่าศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นวันที่ได้รับประสบการณ์การเล่นแล็กที่สุดยอดที่สุดแล้วจริงๆสำหรับผมเพราะว่าได้รับทุกอารมณ์เลย โดยเราย่อมาได้แค่นี้จริงๆนะครับไม่อย่างนั้นคลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่ไว้ใครอยากรับชม moment มากกว่านี้ก็สามารถย้อนดูในไลฟ์สุดท้ายกันนะครับ ปิดท้ายด้วยการเปิดกล่องกิจกรรม ห้า ปีนะครับช่วงเลเวล สองร้อยสามสิบ ซึ่งผมก็โชคดีได้หน้ากากกิจกรรมมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือเราเป็นคนที่โชคดีไงครับเพราะว่า
มีคนเป็นล้านคน
ที่เขาเปิดแล้วไม่ได้เลยแบบไม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับดังนั้นในส่วนนี้จึงเป็นปัญหาและเป็นจุดบอดที่ใหญ่หลวงมากๆนะครับจากที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจว่าเขาเวลมาขนาดนี้เนี่ยมาให้เขาคว้าน้ำเหลวได้ไงในเวลาต่อมาทางเกมก็เลยได้มีการเอากล่องนี้แถมมาในไข่สุ่มกิจกรรมขอบคุณ ห้า ปีด้วยนะครับเป็นแบบเปิดหนึ่งแถมถึงสามเอาให้หน้ากากเนี่ยเต็มคลังกันไปเลยก็ถือว่าดีที่เขารับฟัง feedback นะครับอีกทั้งกิจกรรมเก็บเลเวลสุดมันอย่างอีเวนต์การรีการเข้าดัน Sunken Tower ได้เรื่อยๆเนี่ยจริงๆมันหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผู้เล่นเนี่ยเรียกร้องกันมากนะครับว่าขออีกขออีกเขาก็เอาอีเวนต์นี้กลับมา rerun ให้เราอีกรอบนึงในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่คูณสองร้อยในดันแล้วนะซึ่งก็อาจจะไม่เร็วขนาดนี้แต่ว่ายังเร็วมากอยู่เพราะว่าเซิร์ฟยังคูณสามร้อยอยู่นะครับช่วงนี้ก็ถ้าใครที่อยากจะลองกลับมาเล่นนะครับมาปั้นตัวคลาสสี่เล่นสนุกๆนี่ก็แนะนำเลยนะครับช่วงที่เขากำลังมีอีเวนต์เก็บเลเวลแบบรวดเร็วอยู่เพราะเราสามารถเก็บเลเวลให้ถึงสองร้อยสามสิบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเราจะได้สามารถออกไปผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ของ Ragnarok Online ได้เพราะว่ามันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากนะครับนอกจากการก้มหน้าก้มตาเก็บเลเวลทั้งวันทั้งคืนจนปวดหลังอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็น dungeon ส่วนตัวต่างๆนะครับที่รอให้ผู้เล่นเนี่ยไปท้าทายความยากในนั้นแล้วก็รับของรางวัลมากมายหลาย dungeon หรือถ้าใครที่มาทีหลังนะครับอาจจะมาไม่ทันช่วง Sunken Tower นี้อีกแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีกิจกรรมหรือมีอีเวนท์ที่เกี่ยวกับการเก็บเลเวลดีๆนี้ตามเข้ามาทีหลังนะครับก็คาดหวังว่าจะมีกิจกรรมหรือมีอีเวนต์ดีๆที่จะมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นอยู่ตลอดในช่วงระยะเวลาการเฉลิมฉลองกิจกรรม ห้า ปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับประสบการณ์ในกิจ ห้า ปีครั้งนี้ของผมเนี่ยถือว่าผมโชคดีที่กลับมานั่งเวลได้ถูกช่วงพอดีนะครับเพราะว่าเขามีการรับ feedback จากผู้เล่นนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นให้มันดีขึ้นเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ดุเดือดมากนะครับดังนั้นสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ